สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเนาะพบกับเส้นหลังฮานอย หรือเส้นหลังศรีสะเกษพี่น้อง มาเบิ่งพี่น้อง พาเบิ่งรถไถพี่น้องรถไถ รถไถ รุ่น ห้าเจ็ด เด้อพี่น้องห้าเจ็ด รถไถรุ่นห้าเจ็ดคูโบต้าพี่น้อง มาเบิ่ง รถอัดฟางพี่น้องเนาะเพิ่นเอาอัดฟางพี่น้องเนาะ ครับเบิ่งเด้อ อัดฟางพี่น้อง เป็นขนาดใหญ่พี่น้องบล็อกใหญ่ มีการซ่อมบำรุงพี่น้อง เปลี่ยนหนวดกุ้งพี่น้องหนวดกุ้งหัก นะครับ รถไถใหญ่ลาก
มันว่าทำมัน
บล็อกใหญ่นะ
แล้วก็ วันติดกันมั่วตัวเลยติดติดอีก สองกันสามกันจมอยู่ที่เดียว เออ